พี่น้องอยู่ปัตตุนาตอนนี้พนตกเอง่สมุงหนึ่งผ่านไปนำถ่วมร้ายอลไพี่น้องระ,ะบายนำกับพะท่านอ้จะคอกไปดื้อจะคอกไป้อรวโเลยแ่รับเสียเลยเี่ว่ัวววยยแต่พญายเรากับเปียกันเ่ยถูกเสียเว้ยใหม่แล้วค่านเนี่นเป็นอันเห็นงานดอกเงนิน น yeah. ุ่นตะนาวเนี่ยเนี่ยแล้วคอยีแล้วใครยุ่งเนี่ยล้วคอยชีเนเน่เห็นไ่ล้วคอยชีเห็นไ่มจะมาโลกกฝ่ายทยะเบียนจะไหวเแลี่ยมไงแต่พูดได้บีบให้แห้งแล้วชีให้น้มอกะเราจะใส่ขางล้างเยอะยเงเลีวยมขังล้างแซงเหลี่ยมแซงแล้วพี่น้องแซงเลีวยแซงเหลียิ้เลยวันนี้ล่างรถเลยยิ้จีดจะกลยนี่ยเลยเจ้าควอยมาเนี่ยฝ่ายทยจะเบียนรถจะไหวเดี่ยมด้วนเลยเ แต่ระวังแนะนำก็เปืออมากแทน็กสีใหม่อีกแล้วแท็กสีใหม่อีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิลดสปีดได้หรือเปล่า นื่นะเออริ่มแล้วพี่นอ้องเริ่มเริ่มดีไข่เนยแล้วด้หนึงป๊าบเนยนิดน ต๊ะชโมงเดียวนี่แหะโต๊ะไรกว่านีแห้งีโเจดีห้าคัดอันนี้เรียบร้อยแล้วสะอาดเตรียมเลยอ้ยก็จะใส่ก็จะใส่ก็จะใส่เออเออเออเกันแบบนี้เอ้าโอออหุยเดน๋ยวลูดนั่งอยู่ว่าจะใส่กตอาใส่โอ้ยจยังเดินไปหน่อยเลยฮะระบูทาง บูดฐานเนาะป้าเนีมันหนักทางไหนเอ้ยมอเตอร์ไซค์เบาๆได้เ้ยก็รถคีโน่หายก็ใฝาแหบไปจบระวังเนอมันมีคุ้มเทางหนาเ้อโผ่เาหนาหลุดน่องหลุมอเตอร์ไซค์เด่นเนี่ยตัวจ่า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 โอ๊ไม่เลไม่เลโอมันเป็นตายูตาเตาได้พี่นรองเนี่ยืนดูน้ำมียาไม่สวมก็หมา nước ui ui lái đi mẹ không nha có bự anh anh đi đi đây các cháu đang phát sữa sả nha đó đi đây các cháu phát sữa sả quá Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không

ข้างหนา้าเป็นยังควนที่ร้ายแบบว่ารถติดกว่าหญิงเนี่ยเห็นบอควนได้รถล้งในระตูนะเ้ยพี่แน่นที่บอกเออมันทุคนสุดร้ายนะอืก็ร้ายเลยนี่นนนนนแนะนำเต็มเลยจะนครับเพงได้ไง หน้าไม่ได้ในการเที๊ยบเลยแตเต็นมนกาในหลังยาโดนเห่หลังยาเป็นหลังยาเนาะเออในรสูทันเลยใหญ่เหรียญมาเลย นั่งหลุดยืนหลุดอยดู่เด้หนามมันนี่ลอยขึ้นมาเลยพวกเศษขยะดุงกระยาขึ้นมามันระบายน้ำบมท,ท่ันนี่แหละแค่สมองเดียวขาวมุ่งเคิงืงหอดรกมุ่งเคิงืงพ้นกระโต๊กรถกระติดท่าข้างมันเ <c oughs> นี่ยมี่้นกระโต๊ก,กรถก,กระติดูกค้าไปเจ๊บหรง Nhà ngơi lên nè. So, chỗ nghe của ny án của nạc kè anh yục. Oi ừ, lửa. Ah, puta. Bà ฝ่ายแดงค่ะตัตก้ถติดเลือเต็มเต็แน่ไปเลยถ้าพีนองข้าพีนอกก็เบิ่งบรรยากาศจำหนึ่งเนี่ยลมือนโหตุติดของเลยยาเลยแต่ยาเลยใครเนี่ยแล้วาแล้วคนเหลือสาแล้ว บายๆพบกันคลิปหนาได้พี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ใน,นกรุงกรุงจำเนียะสบายดี